ค่อยเอามา
เราเอาไหมมาย้อมเสร็จแล้วค่ะ พี่น้องขาย้อม
ย้อมแล้วก็ไปล้างค่ะ
เอา
ย้อมแล้วก็ไปล้าง
ใจคำ
ล้างแล้วก็เอา
ครูจะพา
สวัสดีครับยาซื้อยังเหรอลูกโอ้ย
ครับ พ
ไปี่แตกมาใส่ยับมาไปทางเก่ากลับขึ้นมาให้
น้อง มาดูกันครูจะพา
สวัสดีครับยาซื้อยังเหรอลูกโอ้ย
ครับ พ
ไปี่แตกมาใส่ยับมาไปทางเก่ากลับขึ้นมาให้
น้อง มาดูกันน้องขาคุณแม่อ่อนของเราก็ทกมา ช่วยคุณยายหวีทกค่ะ นี่ค่ะ
โอ้ยนี่มันคือเสียงใหญ่นะลี่
ค่ะ ตอนนี้ก็กำลังทกอยู่ค่ะ ก่อนค่ะเราเอาไหมไปย้อมค่ะ เราย้อมเป็นสีเหลือง
โอ้
ค่ะเขาเอิ้นสีหยังค่ะ คุณแม่ค่ะนี่
สีเหลืองทองค่ะ
สีเหลืองทองค่ะ ตอนนี้ ด้วยเบิ่งจากหนาเจ้าของด้วยค่ะ ออกคุณยายอ่อนจะเข้ากล้องหรือเปล่าค่ะ
ยายอ่อนที่ให้ก็อยากเข้ากล้อง
เข้าคือเก่าค่ะ พี่น้องค่ะ
เนี่ยนี่จะบอกจะสูตรมาอีก
กำลังช่วยกันทกค่ะพี่
ค่อยเอามา
เราเอาไหมมาย้อมเสร็จแล้วค่ะ พี่น้องขาย้อม
ย้อมแล้วก็ไปล้างค่ะ
เอา
ย้อมแล้วก็ไปล้าง
ใจคำ
ล้างแล้วก็เอา
ครูจะพา
สวัสดีครับยาซื้อยังเหรอลูกโอ
ค้รับ
ย
พ
ไปี่แตกมาใส่ยับมาไปทางเก่ากลับขึ้นมาให้
น้อง มาดูกัน
โอ้ยนี่มันคือเสียงใหญ่นะลี่
ค่ะ ตอนนี้ก็กำลังทกอยู่ค่ะ ค่ะ คุณยายหวีแก้วมงคุณค่ะ อยู่บ้านหนองดานค่ะ
เอ้ยหัวสะดอกเลย
ออกเชียร์ออกเสียง เราย้อม
มันยังไม่ทกนะไปดูซิ
นี่ไงยังไม่ทกนี่ไง มันไม่สวยนะเนี่ย
ค่ะ อันนี้ยังไม่ทกค่ะ
มันไม่สวย
เออ
พี่น้องค่ะ
นะอัน
นี่ไง
ไม่ทก
นี่
นี่มันยังไม่ตรง
นะมันไม่สวย
ค่ะมันยังไม่ตรงดี
ยังไม่ตรงเลย
มันยังไม่เรียบเลย
ค่ะ
ค่อยเอามา
เราเอาไหมมาย้อมเสร็จแล้วค่ะ พี่น้องขาย้อม
ย้อมแล้วก็ไปล้างค่ะ
เอา
ย้อมแล้วก็ไปล้าง
ใจคำ
ล้างแล้วก็เอา
สวยงามมากการทกไหมค่ะ นี่
ให้มันแห้งนี่แหละ ทกให้มัน
ทกให้มันเป็นอะไรคุณยาย
ละเอียด ให้มันละเอียดให้มัน เหยียดชิ่งนิ่ง
ให้มันสวยงาม
ค่ะคุณยายว่าทกให้มัน
ให้มันสวย ให้มันสวยแล้วมันจะไป
ตรงค่ะ คุณยายหวีแก้วมงคุณค่ะ อยู่บ้านหนองดานค่ะ
เอ้ยหัวสะดอกเลย
ออกเชียร์ออกเสียง เราย้อมทอนะคะ
บ่ เบิด เอายับไปเอาตัวนี้ออกไปอีกอันนึง
ไหมจะเอาไปทอค่ะพี่น้องค่ะ
อันนี้สิ
ตัวนี้มันตอนไง
จะไปโทร ไปทำ
ค่ะ คุณยายหวีแก้วมงคุณค่ะ อยู่บ้านหนองดานค่ะ
เอ้ยหัวสะดอกเลย
ออกเชียร์ออกเสียง เราย้อม ค่ะ มันยังไม่เรียบค่ะ
นี่ไง นี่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 ยัง
อันนี้นี่ อันนี้ยังไม่ทกค่ะ
นี่ยังเนี่ย ไอ้พวกนี้ นี่แล้วนี่
อันนี้ทกแล้วค่ะพี่น้อง
นี่อันนี้ข่อยก็ได้จับนี่มันดิ้นนี่
จับไว้
เต้นดองดองเลย
ค่ะ
อันนี้ทกไปนี่
ทกแล้วอันนี้ มือข่อยแตกเนี่ย
พี่น้องเห็นไหมคะ อันทกแล้วมันจะโอ้ยเหยียบ
เนี่ยมันจะเรียบเรียบเนี่ยมันจะเรียบเรียบเนี่ย
เหยียบ ขาหมาหน่อย
มันจะสวย
นี่มันจะสวยมันเรียบ
นี่ค่ะ อันนี้เราทกแล้วค่ะ นี่มันจะได้
ให้มันละเอียดให้มันเหยียดคิ่งนิ่ง
ให้มันสวยงาม
ค่ะคุณยายว่าทกให้มัน
ให้มันสวย ให้มันสวยแล้วมันจะไป
ให้มันตรงให้มันสวย
ให้เส้นมันตรง
ให้เส้นมันตรง
นี่จับไว้เลยสิต้น
นี่
นี่คุณยายหวีของเราก็เอามาทกค่ะ หลังจากย้อมเมื่อวานนี่ค่ะ วันนี้ก็
ไม่ใช่ ย้อมเพิ่งเสร็จเดี๋ยวนี้
สวยงามมากการทกไหมค่ะ นี่
ให้มันแห้งนี่ละ ให้มัน
ทกให้มันเป็นอะไรคุณยายสวัสดีค่ะ
ละเอียด
ตอนอันคุณยายจะทอจะ ถ่ายมาให้พี่น้องเราดูอีกอยู่นะคะตอนนี้
เดี๋ยวให้มันเข้ากี่เข้าฟืมก่อนนะ ค่อยมาถ่ายเอาใหม
ค่ะแค่นี้ก่อนค่ะ
่
ตอนทกใหม่ค่ะ สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ คุณยายคุณแม่ยายหวีของเราค่ะ
สวัสดีค่ะโอ้มันมาได้เลย
กำมันนั่นให้
บ่ได้บ่ได้ มันสีเดียวออก
อีหยังบ่ได้
มันดิ้น
นี่คือการทกไหม อันนี้ของแม่คุณยายลีสวยงามมาก การทกไหมค่ะ นี่
ให้มันแห้งนี่ละ ให้มัน
ทกให้มันเป็นอะไรคุณยาย
ละเอียด นี่อันนี้ข่อยก็ได้จับนี่มันดิ้นนี่
จับไว้
เต้นดองดองเลย
ค่ะ
อันนี้ทกไปนี่
ทกแล้วอันนี้ มือข่อยแตกเนี่ย
นี่คุณยายหวีของเราก็เอามาทกค่ะ หลังจากย้อมเมื่อวานนี่ค่ะ วันนี้ก็
ไม่ใช่ ย้อมเพิ่งเสร็จเดี๋ยวนี้
น้องขาคุณแม่อ่อนของเราก็ทกมา ช่วยคุณยายหวีทกค่ะ นี่ค่ะ กล่องทั่วประเทศด้วยนี่
นี่
น้องเมียนตัว
ข่อยออกไปยังหมูข่อยผู้ให้ผู้ให้
ค่ะ พี่น้องขา
ค่ะ เสร็จเที่ยงนี่ค่ะ
เอาย้อมเสร็จเที่ยงค่ะ มันยังไม่แห้งดีค่ะ
ตอนที่ตอนเช้า
สวยงามมากการทกไหมค่ะ นี่
ให้มัน
ทกให้มันเป็นอะไรคุณยาย
ละเอียด
มันจะตรงดีค่ะ พี่น้องค่ะ เห็นไหมคะพี่น้อง คุณ
ค่ะ เสร็จเที่ยงนี่ค่ะ
เอาย้อมเสร็จเที่ยงค่ะ มันยังไม่แห้งดีค่ะ
ตอนที่ตอนเช้า
คุณยายอ่อนจะเข้ากล้องหรือเปล่าค่ะ
คุณยายอ่องที่ให้ว่าอยากเข้ากล้อง
เข้าคือเก่าค่ะ พี่น้องค่ะ
เดี๋ยวนี้จะบอกจะสูตรมาอีก
กำลังช่วยกันทกค่ะ พี่
ผ้าจีวรให้พระ
จะเอาไปต่ำ
ไปทอ
ไปทอผ้าจีวร
จะเอาไป
ทำผ้า
ให้
ทำ
จีวรให้พระ
ผ้าจีวร
<coughs> พระอาจารย์ค่ะ
มา ใส่ราวทก
ค่ะการทกไหมของคุณยายของขาคุณแม่อ่อนของเราก็ทกมา ช่วยคุณยายหวีทกค่ะ นี่ค่ะ มันจะตรงดีค่ะพี่น้องค่ะเห็นไหมคะพี่น้องคุณพี่น้องเห็นไหมคะอันทกแล้วมันจะโอ้ยเหยียบ
เนี่ยมันจะเรียบเรียบเนี่ยมันจะเรียบ
เส้นมันจะตรง
ขาหมาหน่อย
เรียบเนี่ย
มันจะสวย
มันจะสวยมันเรียบ
นี่ค่ะอันนี้เราทกแล้วค่ะนี่มันจะ
50 บาทเป็นนิด ยังช่วงใหม่แม่รู้ว่ามีแต่แค่
นี่ตัว
ค่ะสวัสดีค่ะพี่น้องวันนี้แม่คุณแม่ยายหวีของเราค่ะ
โอ้มันไม่ได้เลย บ่ได้บ่ได้มันเสียวออกมันดิ้น
นี่คือการทกไหมอันนี้ของแม่คุณยายลียายหวีของเราก็ทกไหมเสร็จแล้วอันนี้ค่ะมันจะละเอียดค่ะมันจะตรงมากเลยค่ะ ในอันไหนที่ยังไม่ทก
นี่ไง
ไม่มี
นี่ไง
นั่น
ให้พระอาจารย์อยู่วัดนะคะ
โอ้เส้นดอง
ช่วยกันทำเลยค่ะร่วมด้วยช่วยกัน3
เลยแล้วก็
คนเลยค่ะมีคุณแม่อ่อนก่อนค่ะเราเอาไหมไปย้อมค่ะเราย้อมเป็นสีเหลือง
โอ้
ค่ะเขาเอิ้นสีหยังค่ะคุณแม่ค่ะนี่
สีเหลืองทองค่ะ
สีเหลืองทองค่ะตอนนี้ ด้วยบึงจากนาเจ้าของด้วยค่ะออก ด้วยบึงจากนาเจ้าของด้วยค่ะออกคุณแม่ยายหวีของเราค่ะ
โอ้มันไม่ได้เลย บ่ได้บ่ได้มันเสียวออกมันดิ้น
นี่คือการทกไหมอันนี้ของแม่คุณยายลีครูจะพา
สวัสดีครับย่าซื้อยังเหรอลูกโอ
ค้รับ
ย
พี่น้อง
ไปแตกมาใส่งับมาไปทางเก่ากลับขึ้นมาให้
มาดูกันค่ะคุณยายหวีแก้วมงคุณค่ะอยู่บ้านหนองดานค่ะ
เอ้ยหัวสะดอกเลย
ออกเสี ยง เราย้อม ค่ะ
50 บาทเป็นนิด ยังช่วงใหม่แม่รู้ว่ามีแต่แค่
นี่ตัว
ค่ะสวัสดีค่ะพี่น้องวันนี้แม่ให้พระอาจารย์อยู่วัดนะคะ
โอ้เส้นดองเลยแล้วก็
ช่วยกันทำเลยค่ะร่วมด้วยช่วยกัน3 คนเลยค่ะมีคุณแม่อ่อน ด้วยบึงจากนาเจ้าของด้วยค่ะออกให้มันสวย
ให้เส้นมันตรง
จ้า
ให้เส้นมันตรง
นี่จับไว้เลยติดต้น
นี่
ผ้าจีวรให้พระ
จะเอาไปต่ำ
ไปทอ
ไปทอผ้าจีวร
จะเอาไป
ทำ
ให้
ผ้าจีวรให้พระ
ทำ ผ้าจีวร
<coughs> พระอาจารย์ค่ะ
ค่ะ เสร็จเที่ยงนี่ค่ะ
เอาย้อมเสร็จเที่ยงค่ะ มันยังไม่แห้งดีค่ะ
ตอนที่ตอนเช้า นี่อันนี้ข่อยไม่ได้จับนี่มันดิ้นนี่
จับไว้
เต้นดองดองเลย
ค่ะ
ทกไปนี่
ทกแล้วอันนี้ มือข่อยแตกเนี่ย
สวยงามมาก การทกไหมค่ะ นี่
ให้มันแห้งนี่นะ ทกให้มัน
ทกให้มันเป็นอะไรคุณยายหวีของเราก็ทกไหมเสร็จแล้วอันนี้ค่ะ มันจะละเอียดค่ะ มันจะตรงมากเลยค่ะ ในอันไหนที่ยังไม่ทก
นี่ไง
ไม่มี
ยายหวีของเราก็ทกไหมเสร็จแล้วอันนี้ค่ะ มันจะละเอียดค่ะ มันจะตรงมากเลยค่ะ ในอันไหนที่ยังไม่ทก
นี่ไง
ไม่มี นี่อันนี้ข่อยไม่ได้จับนี่มันดิ้นนี่
จับไว้
เต้นดองดองเลย
ค่ะ
ทกไปนี่
ทกแล้วอันนี้ มือข่อยแตกเนี่ย อันยังไม่ทก
ยังไม่ทก
ดูสิ
มันไม่สวยนะเนี่ย
ค่ะ อันนี้ยังไม่ทกค่ะ พี่น้องค่ะ นี่
มันยังไม่ตรง
ค่ะ มันยังไม่ตรงดีค่ะ
เลย
50 บาทเป็นนิด ยังช่วงใหม่แม่รู้ว่ามีแต่แขก
นี่ตัว